น
ไอ้แก
แถวแถวๆนู้น
ไปเอาตัวอะไรมา
มันแปลกดีนี่หางลายๆด้วยดูดิ
เอาให้ใหม่
เอาแอบดูแอบ
เฮ้ยเหี้ยไม่เอาอี
เอาเดี๋ยวแง้มให้ดูนิดนึงอ่ะ
ให้ไหม
นี่ดูดิ
ไม่
อะไร
พี่พัดเอาไปทิ้ง
นี่มันมีหางลายๆอ่ะ
ไป
พี่พัด
เอาให้ใหม่ เอาให้ใหม่ไปเลย
พี่พัดเอาไปทางโน้น
เอาให้ใหม่ เอาให้ใหม่เอาไปเลี้ยง
พี่พัดเอาไปทางโน้น
เดี๋ยวเอาไปทิ้งนู่นไปทิ้งนู่นเนี่ยหางมันลายๆมันแปลกดี
ไหนดูดิ ดูดิ
เนี่ยมันแปลกดีหางลายๆเห็นไหม
ตกใจมันนึกว่าอะไร
เดี๋ยวมึง
เนี่ย
อ้าว
ดูอะไร
ไปเลยไปทางนู้นเลย
เธอให้กล้องดูอย่างเดียวข้าไม่ดูได้ไหมเดี๋ยวเอาไปใส่กล้องข้าไม่มองได้ไหม
มันคืออะไรอ่ะ
เธอมาใส่กล้องเธอเอามาใส่
เดี๋ยวให้ให้โอ๊กไปเลี้ยงดีกว่าโอ๊กชอบ
เธอเอามาใส่กล้องหน่อย
ตัวอะไร
เนี่ยมันมันมีหางลายๆ
เฮ้ยก็ได้เห็นไหม
เอานี่
จิ้งจกเหรอตุ๊กแก
ให้เห็นชัดๆด้วยนะ ให้กล้องเห็นชัดๆด้วยนะ
มันมันมันจะวิ่งหนีนะไป
อ๋อจิ้งจกเหรอ
จิ้งจก โอ้ยไปแล้ว
จับไม่ได้เลยมัน
ไอ้
ไปแล้ว
กระโดดอ่ะ
โอ้ยนอน
มาขึ้นมา เอาไปให้นกดีกว่ามั้ง
ปวดใจกับพี่พัดเหลือเกิน
มันโดดเก่งเหลือเกิน แล้วมันเร็วด้วยอ่ะ จับไม่ได้แล้วอ่ะมัน
ไปมันไปเลย
ปล่อยไปไหนแล้วมัน โอ้ยขี้แตกเลยมือ
มันตายเพราะพี่พัดนั่นแหละ
มือหนักไปหน่อยดูดิ โอ้ยกระเดี่ยว
เอามันไปไปเอามันไป
ไปเลยไปเลย เอามันไปไกลเลยไปนู้นเลย
อย่าเอาเข้ามา
หลังบ้านนู้นคือจบเรื่องง่ายๆไปเลย
เอามันไปปล่อย ปล่อยในป่ากล้วยนู่น